นะครับ Hamer แท้เลยนะครับ เป็นเหล็กที่กันสนิมนะครับ มีเว้าไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะป้องกันการขีดข่วนนะครับ เวลาเปิดประตูนะครับ ก็จะมีตัว ครีบฉลาม shark fin ด้วย ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อโชว์คำว่า Bi-Turbo นะครับ จะเห็นเป็นแบบรูปตัว B หรือว่ารูปปีศาจหรือว่ารูปอะไรพวกนี้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับก๊อฟอีกเช่นเคยนะครับผมช่อง Ford Review Channel by ก๊อฟนะครับ วันนี้ก๊อฟก็จะพาทุกคนนะครับ ชมรถกระบะน่าใช้นะครับ รถกระบะคันนั้นนะครับ จะเป็นอะไรจะเป็นรุ่นไหนนะครับ แต่งอย่างไรต้องมีแต่งอยู่แล้ว เป็นรถที่เหมาะสมสำหรับทุกการใช้งานเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปชมรถนะครับก๊อฟก็ขอฝากทุกคนนะครับ ช่วย กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้มีคลิปรีวิวรถดีๆ ให้กับทุกคนนะครับ เอานะครับผม เดี๋ยวก๊อฟจะมาพาชมรถที่เมื่อกี้นี้ที่ก๊อฟได้พูดไปนะครับ นั่นก็คือเจ้ากระบะ Wildtrak 2.0 Bi-Turbo นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,268,000 บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลย วันนี้แต่งชุดเต็มเลยนะครับ เป็นชุด Hamer รอบคันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวหนังสือ Ford FORD นะครับ เป็นกระจังหน้า Raptor เลยนะครับ พร้อมกับไฟ LED 3 จุดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าบอกมาว่าอยากได้ไฟสีส้ม ถ้าหากว่าอยากได้สีอะไรนะครับ เป็นสีขาวหรือสีอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถแจ้งได้บอกได้นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้บริการสำหรับชุดนี้นะครับ เป็นชุด Hamer นะครับ เป็นเหล็ก นะฟังเสียงดูนะครับ ป๊อกป๊อกป๊อก <laughs> เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เหล็กตัวนี้นะครับ จะเป็นเหล็กอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งของ Hamer นะครับ ได้เคลมมาว่าเป็นเหล็กที่กันสนิมนะครับ ใช้งานแล้วไม่ขึ้นสนิมแน่นอน ตัวนี้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 จุด แล้วตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับ เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ซึ่งเราจะเว้าไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ช่วยจับในเรื่องของตัว ป้องกันก่อนการชนก็คือจะช่วยเบรกเลยครับผมเซ็นเซอร์ตัวนี้จะช่วยเบรกปึ๊กเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นของชุด Hamer นะครับ ก็จะมีเว้าไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนกรอบป้ายทะเบียนก็จะติดลงมานิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีรูนะครับ เพิ่มเติมแน่นอนครับสำหรับสายออฟโรดหรือว่าคนที่ใช้ในเรื่องของสายลุยสายอะไรพวกนี้ครับ อาจจะต้องมีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่ม อย่างเช่นเรื่องของไฟ สปอตไลท์หรือไม่ก็เป็นพวกตัว winch ลากจูงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ มีออปชันเสริมเพิ่มเติมนะครับห่วงตัวนี้ปกติจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าลูกค้า request มาขอเป็นสีดำนี่เราก็เลยทำเป็นสีดำให้นะครับ จัดเป็นสีดำมาให้เลยนะครับ ทางด้านไฟนะครับ ไฟตัวนี้นะครับไม่ได้ไฟติดหลอกนะ ของจริงนะครับ ถ้าเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับแบบ LED นั่นเองนะครับเป็น LED ไฟตัดหมอกส่วนหลอดนี้นะครับ เป็นไฟหรี่นะแล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยว ก็คือตรงนี้ นะครับ ติดดูสวยงามเลยนะครับ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นไฟมัสแตงนะครับ ไฟมัสแตงตัวนี้ไฟมัสแตง3ขีดนะฮะซึ่งเราได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้ชุดโคมนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟ LED เป็นไฟ daytime นะครับส่องสว่างเวลากลางวัน เห็นไฟกลมๆนี้ไหมฮะ ไฟกลมๆเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ปิดเปิดไฟสูงตามอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้ก็สมมุติว่าเวลาเราวิ่งรถไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับถนนเลนเดียว ถ้าไม่มีรถยนต์วิ่งผ่านไฟมันก็จะตีสาดไฟสูงให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีรถสวนมานะครับ ตัวนี้ไฟมันก็จะลงปัดลงต่ำให้นั่นเองนะครับดีมากเลยครับรุ่นนี้น่าใช้ครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับแต่ว่าซุ้มล้อเนี่ยเป็นทรง Raptor นะครับเป็นทรง Raptor เลยลองดูดีๆนะครับตัวนี้อยู่ที่6นิ้วนะครับอยู่ที่6นิ้วนะครับแล้วก็ส่วนถัดลงมานะครับก็จะเป็น ล้อยางนะครับเรามาดูซีรีส์ของล้อยางกันบ้างดีกว่าล้อยางนะครับตัวนี้รุ่นนี้ล้อแม็กตัวนี้ครับจะเป็นของ Oasis นะครับจะเป็นของ Oasis รุ่น Protect นะครับจะเห็นเป็นแบบรูปตัว B หรือว่ารูปปีศาจหรือว่ารูปอะไรพวกนี้ครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับเป็นสติกเกอร์เป็นรุ่นของเขาเป็นรุ่นย่อยของเขานะครับลายแม็กเนี้ยนะครับเป็นลายยอดนิยมเลยผมจะบอกให้ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นยางคอสมิธนะครับ เป็นยางคอสมิธรุ่น Raptor AT นะครับก็คือวิ่งได้ทุกพื้นที่ซีรีส์ของยางนะครับจะอยู่ที่ 265/60 R18 นะก็คือใส่ไป18เลยเต็มๆเลยนะครับหน้ายางนี่สวยถ้าด้านนี้ก็จะเรียกว่าเป็นหน้ายางนะครับหน้ายางตัวนี้จะอยู่ที่265นี่265ส่วนแก้มตัวนี้นะครับ60ครับนี่60 R18 ก็คือผ่าศูนย์กลางของล้อนั่นก็คือ18นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแก้มนะครับแก้มของกระบะนั่นเองนะครับแก้มของกระบะตัวนี้นะครับก็มีสัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo ไม่ได้มีแค่สัญลักษณ์ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อโชว์คำว่า Bi-Turbo นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกเพื่อที่จะติดออปชันเสริมได้นั่นก็คือ snorkel นะครับเคยเห็นไหมที่ลากมาอย่างเงี้ยนะครับสายออฟโรดจะรู้ดีนะครับก็คือประโยชน์ของมันก็คือไม่ต้องเจาะนะครับไม่ต้องเจาะตัวรถ นะเวลาเราขับรถในกรุงเทพหรือว่าขับรถในการจราจรแออัด หนาแน่นเนี่ยครับผม ปกติมอไซค์อาจจะไปชน แบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับอย่าไปว่าเขาครับเพราะว่ากระจกตัวนี้สามารถปรับพับ คืนมาได้นะครับ มาดูทางด้านนี้นะครับผม ก็จะเป็นครอบมือ กันรอยนะครับครอบมือกันรอยตัวนี้เราก็ทำเป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ เล็บครับหรือว่าเวลาแบบป้องกันการขีดข่วนนะครับอันนี้สามารถป้องกันได้ถัดขึ้นมานะครับเราก็ได้ใส่คิ้วกันศาสตร์ให้นะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ประโยชน์ของการใส่คิ้วกันศาสตร์เนี่ยก็คือเราสามารถรับลม แง้มกระจกออกมานะครับจอดรถที่ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับรับลมได้นะครับแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นราวหลังคาของ Wildtrak นะครับตัวนี้เชื่อมต่อกับตัวรถนะครับใช้งานได้จริงนะใช้งานได้จริงเชื่อผมดิใช้งานได้จริง นี่เห็นไหมแข็งแรงครับทนทานแน่นอนหรือจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมก็ได้นะครับ ด้านล่างเลยครับลงมาด้านล่าง เขาอยากนำเสนอมากเลยตัวนี้จะเป็นบันไดข้างของ Hamer นะครับ ดีไซน์ของเขาก็ดูสวยดุดันนะครับของ Hamer นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาเปิดประตูนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างลงมานะครับเพื่อป้องกันในการที่เราจะเหยียบน้ำเหยียบโคลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันมีครับตัวนี้ก็จะมีไฟช่วยส่องสว่างให้นะถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ roll bar นะครับตัวนี้เป็น roll bar ทรงสปอร์ตของ Wildtrak นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีเทาดำสีบรอนซ์เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแถบสีส้มแต่ว่ามันจะเป็นสติกเกอร์นะครับสามารถลอกออกได้นะครับอ๋อลืมบอกไปเลยปกติเนี่ยจะมีสติกเกอร์ติดอยู่ทางด้านนู้นนะครับพอดีว่าลูกค้าเนี่ยครับ ไม่อยากได้สติกเกอร์คำว่า Wildtrak นะครับอยากจะให้ดูแบบเรียบ ดูเรียบเลยนะครับผม นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว ไฟนะครับไฟท้ายตัว C รุ่นนี้นี่ผมบอกเลยนะครับนิยมมาก นิยมมากทำไมเขาถึงนิยมกันเดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผมนี่ผมไปทำให้ดูแล้วก็คือไปเปิดไฟมาเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับ สวยไหม ลองดูสวยไหม <laughs> ก็คือบอกว่า นิยมมากเลยครับผมใครที่ คิดที่จะแต่งรถฟอร์ดนะครับจะต้องใส่ไฟตัว C แน่นอนครับตัวนี้ก็จะมีตัว ครีบฉลาม shark fin ด้วยก็คือเวลามองด้านข้างก็จะได้มองเห็นเห็นไหมครับเพิ่มความสะดวกสบาย คราวนี้เนี่ยช็อตเด็ดเลย สวย ช็อตนี้เนี่ย คือเป็นฝาครอบ เราได้ใส่ฝาครอบกระบะท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะครับเป็นทรงฟิตนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีรอย curve เว้านะครับแล้วก็มีตัวอักษรคำว่า Ranger ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ย ต้องเป็นรุ่นที่ไม่มี roller shutter นะครับ ถึงจะติดได้ รุ่นนี้นะถ้าหากเป็นรุ่น roller shutter เนี่ย จะติดไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าตัวปิดฝากระบะท้ายไฟฟ้าเนี่ยครับมันจะปิดมาถึงตรงนี้เลย มันจะปิดมาถึงตรงนี้เลย เนี่ย ซึ่งตัวเนี้ย มัน เกือบที่จะครอบมิดขอบตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ยลองกล้องดูนะครับ เนี่ย ถ้าหากว่าเราไปติดในรุ่นที่มีฝากระบะท้ายไฟฟ้านะครับมันก็จะทำให้ตัวนี้ติดแล้วไม่สวยหรือว่าการใช้งานเนี่ยจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับโลโก้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้คำว่า Ford สีดำแน่นอนครับว่าเป็นตัวท็อปนะครับเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีกล้องอยู่ข้างล่างให้ด้วยก็จะเว้ากล้องให้นะครับผมตัวนี้ครับเป็นกันชนหลังเหล็ก กันชนหลังเหล็กตัวนี้ก็เป็นของ Hamer อีกเช่นกันนะครับตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับเรื่องของการใช้งานอะไรเงี้ยเรื่องของดีไซน์อะไรสวยหรูแน่นอนครับ ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็จะมีด้านนี้นะครับจะมีฟังก์ชันจะมีรูมีน็อตอะไรเงี้ยครับฟังก์ชันเพิ่มเติมสามารถ ติดในเรื่องของห่วงลากจูงอะไรพวกนี้หัวบอลเงี้ยครับสามารถติดได้นะครับ Hamer แท้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเจ้ารถ Wildtrak คันนี้นะครับ แต่งเต็มด้วยชุด Hamer ทั้งคันนะครับเป็นชุดเหล็กนะครับสวยงามไหมครับถ้าชอบยังไงก็ สามารถติดต่อก็มาได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้นะครับจบคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งปิดแล้วจะมี end credit อยู่ด้านหลังนะครับจะเป็นการสัมภาษณ์ลูกค้าจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวคอยไปดูกันด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับก๊อฟในการทำคลิป ครั้งหน้าต่อไปในการรีวิวรถครั้งหน้า จะเป็นรุ่นอะไร ติดตามชมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับยุคนี้มันก็มีประโยชน์ครับสำหรับการซื้อรถออนไลน์ ก็มั่นใจครับแล้วก็ได้ของแต่งที่ครบถ้วนตามที่ ต้องการไว้ครับก็สะดวกรวดเร็วปลอดภัยโควิดดีครับสำหรับยุคนี้
พี่ขอ3คำ ในการซื้อรถ ออนไลน์
คุณภาพดีเยี่ยมครับ